ก็สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผมนักศึกษาบ้านนาครับ ผมก็บ่ได้ลงคลิปโดนนะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็จะพามาเบิ่งตู้ครับ ตู้ฟักไข่ที่ลงไว้คลิปก่อนๆที่ผมเฮ็ด ช่วงที่บ่ทันฮอดหน้าร้อน อากาศร้อนจัดๆนี่ ก็ ใช้ดีอยู่ครับ ก็ถือว่าออกดีพอสมควร แต่ว่า พอมาเนี่ยตอนนี้นี่มีนาขนาดบ่ทันเมษาอยู่ ผมก็ได้พบปัญหาคือ ความร้อนเกินอุณหภูมิเกิน ต่อให้เราบ่ใส่หลอดไฟก็ตาม เราลดหลอดไฟลงให้เหลือวัตต์น้อยๆแบบนี้ก็ ยังอุณหภูมิภายในกล่อง เกิน38ครับ เกิน38อยู่แล้วเพราะว่า <coughs> อากาศมันร้อน เนื่องจากอากาศร้อนแรง อุณหภูมิในกล่องก็เลยเกิน ขนาดบ่ได้ใส่หลอดไฟนะครับ ผมก็เลยมาแก้ไขใหม่ ไข่ผมก็เอาออกเบิดล่ะ ผมย้านเชื้อตายเนาะเสียดาย มื้อเช้าผมก็เลยมาเฮ็ดใหม่ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคครับเมื่อวานนี้ ช่วงนี้นะ อุณหภูมิสิอยู่39บวกเลยครับ อันนี้ตอนนี้ก็อยู่ 37.7 เพราะว่าผมตั้ง ให้เขาตัด 37.7 ผมจะฟักอุณหภูมิ จาก 37.3 ถึง 37.7 37.3 สิทำงาน 37.7 จะตัด นี่ผมก็มาแก้ไขโดยที่ นี่ครับ พัดลม เห็นไหมครับเนี่ย เอาพัดลมมาไว้ด้านนอก เนี่ย ปกติพัดลมจะอยู่ด้านในบ้านผมมาไว้ข้างนอก เจาะรูแบบ รูใหญ่เลยรูใหญ่ส่ำพัดลมเลยครับเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่ง ผมจะเจาะรู ส่ำพัดลมเลย เนี่ยครับ เนี่ย ผมก็ เจาะรูใหญ่ส่ำพัดลมเลยดูดอากาศภายนอก เข้ามาในตู้ เพื่อที่จะบ่ให้ในตู้ ร้อนอบอ้าวเกินไป ต่อให้ผมถอดหลอดไฟภายในกล่องนี่ก็ร้อนอบอ้าวจนอุณหภูมิเกินอยู่ดี ผมก็เลยเอาพัดลมไปไว้ด้านนอกแล้วดูดอากาศเข้ามาข้างใน ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ส่วนน้ำผมก็เอาไว้จั่งซี้ ถาดผมก็เป็นเฮ็ดมาวางสองชั้น ครับก็ยังบ่รู้ครับว่าจะลงตัวบ่ ก็ต้องท่าเบิ่ง ตอนนี้ตอนเที่ยงตอนกลางวันเรานี่ อาจสิใช้ได้เพราะว่า ผมมาแก้ปัญหาตรงจุดที่ว่า ตอนกลางวันช่วงเที่ยงช่วงบ่ายแดดแรงๆนี่ อุณหภูมิมันเกิน มันร้อนแรงโพด ผมมาแก้จุดตรงนี้ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะมีปัญหาผลกระทบในช่วงตอนกลางคืนที่อากาศเย็นบ่ ตัวนี้ต้องเบิ่งอีกทีล่ะ <coughs> มื้อแลงผมจะเบิ่งว่าถ้ามันเกินตอนกลางคืน ถ้าอุณหภูมิมันทำอุณหภูมิบ่ได้ เพราะว่ามันดูดอากาศภายนอกเข้าไปในตู้แรง มันจะเฮ็ดให้อุณหภูมิบ่ถึง 37.5 แบบเนี้ย มันจะบ่ถึง มันอาจสิอยู่ 33 34 จั่งซี้ เพราะว่าอากาศมันเย็น ผมก็จะคิดว่าผมจะเอาพัดลมมาติดอีกตัวหนึ่ง ตอนกลางคืนผมจะปิดพัดลมตัวที่ดูดอากาศเข้า ถ้าผมใช้ตัวเดียว ผมปิดตัวดูดอากาศเข้า ซึ่งหลอดไฟจะบ่มีพัดลมกระจายหลอดไฟภายในกล่องได้ ก็บ่มีพัดลมกระจายความร้อนได้ เพราะว่ามันมีพัดลมแค่ตัวเดียว ผมก็เลยจะเอามาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง คือติดไว้ด้านบน ผมจะให้เป่าหลอดไฟลงล่าง ตัวนี้ผมจะปิดเลย พอตอนกลางวันแดดร้อนๆ ผมก็จั่งจะเปิด ผมจั่งจะปิดตัวเทิง สลับกัน เพราะว่าตัวนี้ ถ้าผู้ที่ใช้แบบตัวควบคุมที่ตัวอันนี้สูงขึ้นมาแหน่ ก็จะเป็นพวก HTC 1000 ก็เขาก็มีความสามารถหลายกว่านี้ แบบถ้าอุณหภูมิเกิน เขาก็จะมีทำงานโดยการดูดความร้อนเกินออกจากตู้ จนลดลง แล้วเขาก็จะทำงานใหม่ แต่ว่าสำหรับตัวควบคุมที่ผมใช้ ความสามารถเขาบ่มีตรงนั้น ผมก็เลยต้องแก้ไขไปได้แบบนี้ เอาแบบที่เรามีไปก่อน เพราะว่าผมก็บ่อยากซื้อใหม่เนาะ ครับ จั่งใดก็เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ